สวัสดีค่ะ <coughs> โอ้ หายไปนานเลยเนาะ เออ มีคลิปหลายคลิปที่อยากทำเนี่ย อันแรกเลยค่ะ อยากมา รีวิวเวลาที่ ป่วยที่เมลเบิร์นนะคะ ก็คือถ้าเพื่อนๆมาใน วีซ่า student visa เนาะ วีซ่านักเรียน เอ่อ ทาง immigration เขาจะบังคับเพื่อนๆให้ทำ insurance กับสักบริษัทไว้อยู่แล้ว อืม นั่นแหละ เวลาที่ถ้าเพื่อนๆป่วยนะคะ ก็ให้เพื่อนๆเข้าไป search จากเว็บไซต์ของบริษัทนั้นนะคะ ว่า มี คลินิกไหนที่เข้าร่วมกับ บริษัทนั้นอยู่บ้างในละแวกเพื่อนๆเนาะ แล้วเพื่อนๆก็ไปที่นั่น ส่วนใหญ่ที่นี่นะคะ มันต้อง book อะ จะ book ออนไลน์หรือว่าโทรไป book ก็ แล้วแต่อีกที แล้วแต่สะดวกลองดู บางคลินิกก็ book ออนไลน์ได้เลย บางคลินิกต้องโทรไป book ก็ ลองดูอีกทีนะคะ เออ หลังจากเสร็จก็ไปหาหมอ บอกว่าแพงมาก จากประสบการณ์เคยไปหาสองรอบเนาะที่คลินิก รอบแรกเนี่ย สิบห้านาทีโดนไป เจ็ดสิบห้าดอลมั้ง อืม ประมาณนี้ แล้วก็หลัง รอบแรกเนี่ย แล้วเหมือนเขาตรวจ ไอให้เขาเอาฉี่เราไปตรวจอีกทีอะ จากนั้นไม่กี่วันถัดมา มีบิลตามมาเก็บถึงบ้านอีกค่ะ อีกเกือบสองร้อยดอลอะ ร้อยหกสิบดอลหรืออะไรนี่แหละ เออ จ่ายออนไลน์ จ่ายย้อนหลังไปอีกอะไรอย่างนี้ อืม เวลาไปหาหมอใช่ไหมคะ พอ เอ่อ คุยกับหมอเสร็จแล้ว ก็กลับมาที่ reception แล้ว reception เขาจะออกใบเสร็จให้นะคะ เอ่อ เขาใช้คำว่า tax invoice ไหม เออ ใบนั้นต้องเก็บไว้นะคะ แล้วหมอก็จะให้ใบสั่งยา ถ้าเกิดเพื่อนๆต้องกินยาอะไรสักอย่างเนาะ ยา ก็เพราะว่าที่นี่ค่อนข้างแตกต่างจากไทยมากเลยนะคะ ยาหลายๆอย่าง ถึงแม้เพื่อนๆรู้ว่าเพื่อนๆเป็นโรคนี้ แต่เพื่อนๆไม่สามารถซื้อกินซื้อทาเองได้ พวกยาฆ่าเชื้ออะไรเงี้ย เออ ต้องได้ใบสั่ง จากหมอก่อน ก็ได้ปุ๊บแล้วก็ไปซื้อเอง จ่ายตังเองนะคะ เออ แล้วพอเพื่อนๆกลับมา เพื่อนๆสามารถทำเคลมคืนกับบริษัทประกันได้ แต่ ไม่มีบริษัทไหนให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนใหญ่จะให้ประมาณ เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นิดนึงอ่ะ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรืออะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ไม่ ไม่ ไม่น่าเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อืม เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มานิดนึง เอ่อ เพื่อนๆต้อง ก็เข้าไปที่เว็บไซต์เขานะคะ แล้วก็กรอกข้อมูลลงไป แล้วก็ถ่ายรูปใบเสร็จอัพโหลดลงไปรอประมาณ สองสาม อาทิตย์นี่แหละ แล้วเงินก็จะเข้าบัญชีที่เพื่อนๆผูกไว้ให้นะคะ ค่ายาเบิกไม่ได้ค่ะ เออ เบิกได้แต่ค่าไปหาหมอ ไอ้ค่าตรวจฉี่ก็เบิกได้อยู่ แต่ก็อย่างที่บอกว่าไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ประมาณ ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์ อืม เอ่อ ที่เพื่อนๆต้องดูนะคะ อย่างของพลอยพลอยใช้ Medibank สีชมพู Medibank เออ เอ่อ มันจะให้กรอก เอ่อ วันที่เนาะ มันก็จะมีอยู่ในใบ Tax Invoice ค่ะ วันที่แล้วก็ item ตัวเลข item มันจะเป็นเลขประมาณ สี่ตัว ห้าหกตัวอะไรเงี้ย เออ ลองดู item กรอกไปแล้วมันก็จะมีให้เลือกชื่อด็อกเตอร์เงี้ย เออ แล้วก็ให้ใส่ราคา แล้วก็อัปโหลดไปเสร็จ นั่นเลยค่ะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้น เออ หาหมอที่นี่ก็แพงหน่อยนะคะ <laughs> ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ